ค่ะพี่น้อง นี่ ขอถ่ายรูปไปก่อน งามโพด สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ยายนงกับพาพี่น้องมาเข้าป่าค่ะหมุนป่าอีหาเห็ดอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเนาะค่ะเนาะ กำลังออกหลายก็ต้องมาเนาะจ้า เดี๋ยวเห็ดมันสิเฒ่าก่อนเนาะจ้ะเนาะฟ้าวมาเอา ก็บ่รู้ว่า สิมีบ่เนาะจ้ะเนาะสิพ้อบ่ก็มาซ้ำมาเสี่ยงดวงอีกคือเก่าล่ะค่ะ จ้ะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะป่าเห็ดเป็นเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะมีแต่เสียงจักอ่าจักจั่น ยินแต่เสียงจักจั่นนี่ล่ะค่ะป่าเห็ด อันนี้ อันนี้ป่าเก่าเนาะค่ะเนาะป่าเก่า ค่ะ ป่าเก่าที่เคยเอาเห็ดเผิงไปเนาะค่ะเนาะกับเห็ดอันเห็ดเหลืองเนาะจ้านี่จ้า กำลังออกหลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง จ้าบ่ได้เอาถุงมือมา นี่นี่นี่ ป๊าดพี่น้องจ้าเบิ่งอันนี้มนขึ้นมาพี่จ้า เบิ่งนี่ค่ะ มนขึ้นมนขึ้น นี่โอ้ยไปต่อยแห้งกับบ่ได้ ดอกบินดอกคูนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อุเงานี่แม่จ้าพี่น้อง อย่าพอแม่งเด้อแม่งข่อยแหง อุอุโอ้ยต่อยแห้งกับคูแล้วจ้าพี่น้องโอ้ จ้า นี่จ้าพี่น้องงามบ่ค่ะ ไปใส่กระตาค่ะพี่น้อง จ้าใส่กระตาจ้า นี่จ้าพี่น้องจักแม่นเห็ดอีหยังเบิ่งเลยค่ะ เบิ่งในดอกบักใหญ่เบ้อเลอเลยจ้าพี่น้อง นี่ ขอถ่ายรูปไปก่อน งามโพดงามโพดแต่บ่เอาดอกจ้าเพราะว่าบ่ฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าชมความงามมันอีกนี่ก็แม่นจ้ะมึงเนี่ย มึงเนี่ยจ้าพี่น้องโอ้ย สายของโทรศัพท์ข่อยของ นี่จ้า ถ่ายรูปไปก่อน เบิ่งเห็ดตีนตุ๊กแกค่ะพี่น้องแห้งเต็มต้นเบิ่งค่ะ เห็ดขอนตีนตุ๊กแกจ้าพี่น้องนี่ แห้งเต็มต้นเลยค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยออกหลายค่ะ โอ้ย พุ่นนะคะเต็มต้นขึ้นไปพุ่นสูงๆพุ่นแม่นเหมิดเลยค่ะพุ่นพุ่น มีแต่เห็ดตีนตุ๊กแกค่ะพี่น้องกินได้นะคะเห็ดตีนตุ๊กแกนะ เห็ดขอนตีนตุ๊กแกค่ะพี่น้อง เอาไปหมกแซ่บขึ้นอย่างนี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้แห้งแล้วค่ะ ต้นนี้มันแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่า ออกเต็มต้นเลยค่ะคันบ่อันบ่ทันแห้งก็เอาไปหมกได้จ้าพี่น้องนี่ แกงก็ได้หมกก็ได้แซ่บคือกันค่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดมีเมนูใดเนาะจ้าเนาะจ้า ฉายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเอาให้เบิ่งซื่อๆว่ามันมันมันดกคักเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันออกคักออกแน่ค่ะพี่น้อง ค่ะป่ามันอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะป่าป่าเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ จ้า ก็ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะเอา เห็ดอันตีนตุ๊กแกแห้งให้เบิ่งเต็มขอนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยยุงกับพ่อยุงเนาะ หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาเบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้า เบิ่งนี่ค่ะ พูดนะค่ะพี่น้องแต่ดอกนุ่มๆจ้า อึบ โอ้ยแง่งกับบ่ถือเห็ดอันกล้องกระไดเบิ่งนี่จ้า โอ้ยยุงก็หลายหลายเด้อพี่น้อง นี่ นี่จ้าข้างบนพุ่นให้งามค่ะพี่น้องมึงนี่ นี่จ้า มึงนี่พี่นี่ว้าที่โทษที่ท้าย มึงนี่ค่ะพี่น้อง มันงามแถบปลานี่แม่ค่ะยุ่มนี่แม่ อืม อืม มึงนี่ค่ะพี่น้องมึงนี่ โอ้โอ้โอ้ ขอยอย่าพ่อแม่งเด้อขอย อุ้ยพี่น้องมึงนี่ค่ะ มาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนั่นกันเด้อพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งจ้า พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันจ้าพี่น้อง มีแต่อวบๆงามๆจ้า มึงนี่ค่ะมึงนี่พูน่ะ นี่คือเห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้องจ้าพูน่ะ พูน่ะจ้าสิเต็มกระตาแล้วเด้อพี่น้อง จ้าไปจ้าไปเอายุ่มไหมจ้าพี่น้องไปจ้า อาดซ้ำพี่น้องอันนี้ อุ้ย นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้ามามันน้ำกันค่ะพี่น้องอุ๊บอึ่ง นี่จ้า เอ้าขาดซ้ำอันนี้ ขาขาด อุ๊บ เอาอันนี้อันนึงมนขึ้นมานี่อยู่ข้างกันนี่บ่เห็นก่อยสิเหยียบอยู่นี่น่ะบักใหญ่เลยอือหมู่นี่ค่ะหมู่นี่หมู่นี่จ้าเอ้ยหมุนขึ้นมาใหม่หลายแท้ๆอึบมึงนี่ค่ะงามบ่โอ้ยข่อยก็สิเหยียบไปน้ำเนาะจ้ะเนาะไปไปเอาจุ่มพุ่นบาดที่นี่ไปจ้าพี่น้องไปเอาจุ่มไหมเหยียบมุนเหมือนแล้วล่ะว้ายมองนี่แม่จ้าพี่น้องฟ้าเพิ่งค่ะพี่น้องพี่น้องว่าอีหยังนี่มันคือเพิ่งแท้จ้ามึงเน็ตบาดใดแทนเป็นเห็ดจ้าพี่น้องโว้ยพี่น้องมึงเนี่ยค่ะปาดมึงเนี่ยมึงเนี่ยบาดใดแท้มันเพิงขึ้นมาจ้าพี่น้องจ้ามันเพิงขึ้นมามันเพิงขึ้นมา <laughs> พูดนะค่ะพี่น้องอืมนี่ค่ะพูดนะค่ะอึบเบิ่งจ้าพี่น้องมนมนมนนี่จ้านี่นี่จ้าพี่น้องมึงนี่นี่จ้าพี่น้องแต่สะอ่อนเนาะดอกแข็งๆนี่ค่ะอึบโอ้ยเบิ่งนี่ค่ะพี่น้องข่อยละมันจ้ามึงนี่หุ่นน่ะเต็มกระตาข่อยแล้วค่ะพี่น้องว้ายหมองนี้แห้งหลายบัดที่นี่อืมนี่แค่พี่น้องมามาเก็บยาวๆน้ำกันเลยค่ะมือนี้บ่ต้องไปใส่ดอกโอ้ยขาดแล้วพูดนะค่ะมาจ้ามือนี้บ่เอาถุงมือมานี่แม่ขอมาสร้างเจ้าของแห้งแท้จ้าจ้าพี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยเหยียบก็มีข่อยก็เหยียบไปทั่วพูน่ามึงนี่พูน่ะจ้าพวกนี้อืออือจ้าพี่น้องโอ้ยเก็บมันมันมวนมวนเลยค่ะมือนี่นี่จ้าอืมมนขึ้นมามนขึ้นมาอึกเอ้านี่ก็แม่นจ้าพี่น้องนี่ก็แม่นโอ้ยเกือบแม่นข่อยเหยียบเกือบแม่นข่อยเหยียบจ้านี่ก็แม่นจ้ามนขึ้นมา มนขึ้นมามนขึ้นมาโอ้ยขาดแล้วโอ้ย เก็บมือเปล่าบ่มีมีดเนาะจ้ะเนาะมางัดมาแงะ ไปจ้ะพี่น้อง ไป โอเค นี่จ้าสิฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บเพราะว่ายุงหลายจ้าพี่น้อง อุ้ย จ้า อุ้ย จ้าพี่น้อง อุ้ยก็สะออนสะออน นี่จ้า นี่ค่ะพี่น้อง ได้ตากสมใจแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้แดดก็แดดแดดดีดีค่ะพี่น้อง ได้เห็ดเหลืองมาตากแดดสมใจจ้าพี่น้องมาเฮ็ดเห็ดแห้งเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องเบิ่งได้ค่ะ เบิ่งแน่อันนี้ได้เครื่องเนาะจ้าเนาะได้เครื่องเป้ก็สิประมาณสักห้ากิโลค่ะพี่น้องอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็ประมาณสัก ห้าโลอันนี้ก็ประมาณจัก โอ้ยอันนี้บักหนักเลยค่ะพี่น้องอันนี้ประมาณจักสิบโลค่ะ จ้าพี่น้อง มันหมานอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้จ้า แม่งหมานคักก็เก่ามื้อนี้เนาะจ้าเนาะสะอ่อนเนาะจ้า